ของพี่น้อง กินยำใดก็แซ่บครับ
นี่พี่น้อง ลองซิมเบิ่งเลยครับ หอมหวานกรอบ อันนี้ชิ้นที่สองนะที่ผมสิซิมครับ แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้อง ผมเลาจังวาครับมื้อนี้ผมมาอยู่สวนเกษตรอินทรีย์นะครับ ของ ลุงเตยป้าแดงนะครับ แล้วก็พ่อน้องอิเมจครับผม เดี๋ยวนี้สวนเพิ่น ก็มี เป็นปลูกพืชเกษตรอินทรีย์นะครับ พี่น้อง ที่หลักๆก็มี ฝรั่งกิมจูเนาะฝรั่งไส้แดง ที่สิมาเบิ่งสวนเพิ่นมื้อนี้ได้ยินข่าวว่า ไอ้ ฝรั่งไส้แดงพันธุ์หงเปาสือเนาะ ครับพี่น้อง ที่แบบเป็นราชาของไอ้ ฝรั่งเนาะฝรั่งกับบักซิดาบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้องพืชพันธุ์หลายหลายอย่างเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวมื้อนี้ก็ได้ยินข่าวลือว่า ไอ้ฝรั่งไส้แดงเนาะครับพี่น้อง ฝรั่งไส้แดงของไอ้ไต้หวันนะพันธุ์เพิ่นนำเข้าจากไต้หวัน แล้วก็ได้ยินว่าไอ้เป็น มันแซ่บครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวสิมาลองชิมน้ำเพิ่นเบิ่งมาไปคุยกับเจ้าของสวนเพิ่นเนาะพ่อน้องอีเมจครับพี่น้อง ไปพี่น้องเด้ สวนเพิ่นก็มีปลูกพืชหลายสิ่งหลายอย่างเนาะครับ โอ้มีต้นกาแฟพร้อมนี่ โอ้กาแฟแล้วก็ กาแฟก็ กำลังออกดอกเนาะพี่น้องกาแฟก็เลย ครับครับครับสวนโอเคเลยครับนี่ มันเป็น ปลูกพืชเศรษฐกิจแบบพอเพียงเลยครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเขาไปสอบถาม เจ้าของเพิ่นเบิ่งจักหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่าไอ้เรื่อง การปลูกพืชเกษตรอินทรีย์นี่ผมก็ บ่ค่อยถนัดปานใดเนาะเดี๋ยวสอบถามเจ้าของเพิ่นเบิ่งเนาะครับเนาะ โอ้เดี๋ยวนี้ครับสวัสดีครับพ่อน้องอีเมจครับ
สวัสดีครับผม
<laughs> โอ้ อันนี้คือ วิธีดูแลรักษาของไอ้
ห่อ
ฝรั่งไอ้
กิมจูครับ อันนี้กิมจู
อ๋อฝรั่งพันธุ์กิมจูเนาะ
ห่อเพื่อให้ผิวมันสวยครับ
โอ้
ห่อไว้
กันแมลงพร้อมเนาะ
กันแมลงกันครับ
ปกติแล้วแมลงสิบ่เข้ามาใกล้เลยเป็น ของไอ้ พืชเกษตรอินทรีย์นี่เนาะ
ครับ ก็ใช้น้ำมัก สะเดา น้ำใบสะเดา
โอ้
เหล้าขาว น้ำส้มสายชู แล้วก็ พริกแกงกับเครื่องครัวบ้านเฮาแหละครับ
โอ้ครับครับครับ
คือจะไม่ใช้ ยาฆ่าแมลงเลยครับที่นี่
ครับ สวนเพิ่นนี่ สิปลูกพืชพันธุ์หลากหลายชนิดเนาะครับเนาะ
ครับผม
อ๋อทุกพันธุ์นี่สินำจากไต้หวันเลยบ่ครับคือแนวใด
มีคนนำเข้ามาเรา ไปสร้างเข้ามาอีก
อ๋อ
ทอดหนึ่งครับ
ครับครับ
เพราะว่าเรา บ่มี เครดิต ในการนำเข้า
ครับผมเห็นต้นมะขามป้อมพี่น้องเดี๋ยว เบิ่งต้นมะขามป้อมก็มีเด้อครับ
บ่แม่นมะขามป้อมได้นะ
เอ้าเหรอต้น
มะขามธรรมดาแล้ว
<laughs> มะขามธรรมดา
สำหรับมื้อนี้ก็ได้รับเกียรติจากช่อง จังวาชาแนล นะครับ
อ๋อ
ก็เป็นช่อง YouTube บ้านเฮานะครับตำบลยอดซาด บ้านนาคอย ก็มื้อนี้ให้เพิ่นมาถ่าย ฝรั่งหงปอซื้อ ครับเดี๋ยวเราไป ต้นฝรั่งหงปอซื้อกันนะครับเดี๋ยวตามมาครับผม
ครับ โอ้ครับพี่น้องนี่แหละครับเจ้าของสวนเพิ่นเนาะพ่อน้องอีเมดครับพี่น้อง ฝรั่งหงเปาสือเพิ่นสิพามาเบิ่งเนาะ
ครับ
ครับผม
มันเป็นฝรั่งไส้แดงไต้หวันนะครับผม
อ๋อ อ๋อครับ
เดี๋ยวผมสิพาให้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ
อ๋อครับครับครับ
ไส้แดงไต้หวันนี่มันบ่คือกับ ไส้แดงขี้นกบ้านเฮาได้บ่แม่นนะครับมันคนละอย่างกัน
อ๋อ
เดี๋ยวผมสิพา สดๆ ฟังเสียงครับ
โอ้ได้ซิมฝรั่งไต้หวันกับมื้อนี้แหละครับพี่น้อง
โอ้ย
ได้ซิมฝรั่งไต้หวันกับมื้อนี้แหละครับพี่น้อง
ในก็ไม่ค่อยมีครับผมเม็ดไม่ค่อยมีเลยนี่เห็นบ่แดงสวยนะครับเนี่ย เอาให้เจ้าของช่องซิมก่อน
ครับครับขอบคุณครับ
เอา ครับ
แซ่บสุดยอดครับพี่น้อง บอกคำเดียวแซ่บครับพี่น้อง แซ่บครับ
เป็นไดรสชาติ
โอ้บ่เคย กินบักซีดาแซ่บขนาดนี้เพราะว่า บักซีดาตัวนี้บ้านเฮามันสิหายากครับพี่น้อง
บ้านเฮายังไม่มีแน่นอนผม กล้าการันตีได้ อำเภอวังยางเนี่ยก็ แต่ก่อนผมขายพันธุ์ไปอยู่ ขายต้นพันธุ์ตอนผมเริ่มแรกๆนะ นี่ผมก็เลยมาปลูกเอง เพราะว่า มันค่อนข้างทำยากนะครับหงปลาซือนี่ทำยาก ปัญหามันหลายอย่างอันนี้ก็เป็น มะกะทัน พุทราไต้หวันเบอร์12ครับ พุทราน้ำอ้อย
อ๋อ
อันนี้แซ่บแฮง คือรสชาติน้ำอ้อยเลยครับ หวานกรอบ นี่เดี๋ยวก็จะเปิดให้มาชิมกันครับอันนี้ บ่ได้มีแต่มัสซิดา เล่นของไต้หวันอย่างเดียว ของไต้หวันมีหลายอย่างครับมีมะม่วงมีอย่างแต่ผมไม่เอามะม่วงผมเอาแค่มากระทันกับการมักซิดา ครับเดี๋ยวอันนี้ค่อยติดตามบัดมันใหญ่ก่อน
โอ้ครับพี่น้องสวนเพิ่นก็ได้เบิ่งครับ โอ้นี่ครับ มาเบิ่งครับพี่น้อง นี่คลังแสงของเพิ่นนะครับพี่น้องอันนี้ปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์นะพี่น้องอันนี้เนาะ ธรรมชาติผลิตเองนะครับนี่ใช่น้ำหมักแบบใดนะครับเนาะ
ก็จะเป็นน้ำหมักปลาทะเล
ตัวใดปลาทะเลเนาะ
นี่ครับนี่
โอ้ตัวนี้ปลาทะเล
น้ำหมักปลาทะเลนี่ก็น้ำหมักปลา
โอ้
บ้านเฮาก็มีน้ำผักสะเดา
โอ้ ครับผม
น้ำหมักสะเดา
โอ้
อันนี้คือฮอร์โมนไข่ครับ
โอ้สุดยอดธรรมชาติอีหลีนะครับเนาะ
อันนี้ก็
กะ
เป็น เหล้าขาวพริกแกงน้ำส้มสายชู
โอ้ โอ้ครับครับครับ
เป็นอินทรีย์อันนี้
สุดยอดสุดยอด
ไล่แมงครับ
เอาเครื่องครัวมาเฮ็ดไอ้ปุ๋ยก็ได้ครับผม
เครื่องครัว ไล่แมงครับไล่แมง
ครับโอ้ ครับครับครับสุดยอดเพราะว่าสวนของเพิ่นนี่ปลอดสารพิษแน่นอนครับพี่น้อง บ่ต้องห่วง โอ้นี่ครับพี่น้อง ไอ้ ระบบน้ำเพิ่นนะที่โซลาร์เซลล์ครับพี่น้อง โอ้น้ำในสาก็หลาย น้ำในสาน่าสิมีปลาอยู่เด้อพี่น้องเดี๋ยวมื้อหน้าเดี๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งปลาครับ ระบบน้ำของไอ้โซลาร์เซลล์เนาะแผงโซลาร์เซลล์ของเพิ่น ก็ใส่ แผงโซลาร์เซลล์นี่ใส่จักโตฮะ สอง
3 แผงครับ
โอ้สามแผงโอ้นี่ครับพี่น้อง โซลาร์เซลล์ เพิ่นใส่เข้าระบบเข้าสวนเกษตรอินทรีย์เพิ่นเนาะ มี โอ้แบบนี้แหละครับเป็นเศรษฐกิจพอเพียงครับพี่น้อง มีพริกมีมะเขือนะครับพี่น้อง มะเขือ ที่หลักๆก็มีไอ้ อันนี้แหละครับเป็นไอ้ฝรั่งไส้แดงนี่หรือบักซิดาบ้านเฮานี่แหละครับพี่น้อง นี่ครับ ฝรั่งไส้แดงกิมจูจากไต้หวันนะครับ นี่ ได้ยินข่าวว่า อร่อยแซ่บนะพี่น้องตัวนี้ แซ่บแน่นอนครับ เดี๋ยวมื้อนี้สิมาลองชิมเบิ่งครับพี่น้อง เพิ่นก็ปลูกไว้สวนเพิ่นก็โอ้ กว้างขวางเนาะครับ ประมาณไร่หนึ่งอะครับ ตอนนี้ก็ยังบ่เกิดผลผลิตเนาะผลผลิตก็ยังบ่ออก เดี๋ยวแต่ว่า แต่ไอ้ ต้นนี้เนาะครับพี่น้อง ต้นนี้เพิ่นสิเป็นต้นแม่พันธุ์เลยนะมานี่ ต้นแม่พันธุ์ของเพิ่นเลยเดี๋ยวสิมาชิมเบิ่งเนาะครับเนาะ เดี๋ยวถ้าเกิดไอ้ผลผลิตมันออกหลายกว่านี้ก็สิ ขออนุญาตเพิ่นเข้ามาชิมเรื่อยๆนะครับพี่น้อง
กิมจูก็จะมีไส้แดงเหมือนกัน มีกิมจูเบอร์2เบอร์3เบอร์5เบอร์4แต่ละเบอร์ก็สิต่างกัน แต่แซ่บครับแซ่บ
อ๋อแซ่บแซ่บ
เบอร์3เบอร์5นี่ หวานแบบ เบอร์5นี่หวานแบบ จับใจผู้ใดมากับสีดาหวานหวานแบบ
แต่ที่สำคัญมื้อนี้ ที่มาซิมไอ้ของไอ้หงเปาสือก่อนนี่เพราะออกผลผลิตมาก่อนครับ แต่ว่าของกิมจูก็ยังบ่ได้ออกมา ถ้าผลผลิตมื้อใดเพิ่นออกมาก็สิได้ คลิปต่อๆไปก็สิได้ให้พี่น้องได้ชมของ ฝรั่งหงเปาสือของเพิ่นเนาะครับเนาะ
ครับเดี๋ยว
แม่นบ่
เดี๋ยวผมเห็น เจ้าของสวนมาแล้ว ลูกสาว เดี๋ยว
อ๋อเดี๋ยว
แป๊บหนึ่งเดี๋ยว ไปพาลูกสาวมา นั่งเล่นเดี๋ยวก่อน
ก็อย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามให้นำเด้อครับพี่น้อง
ครับ
ครับ
บ๊ายบาย
<laughs> บ๊ายบายครับ
สำหรับมื้อนี้ครับ
ครับ
ไปกันเด้อครับสวัสดีครับสวัสดีก่อนสวัสดีก่อน
ครับครับครับ
สวัสดีจ้า